สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำครับสำหรับ XMAX นะครับเรื่องระบบ ABS นะครับซึ่งตอนนี้ก็พังกันเยอะมากครับผมมันเป็นปัญหายอดฮิตเลยแล้วถ้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยบอกเลยเบิกใหม่ครับ 19,000 ครับผม 19,000 ครับสำหรับกล่อง ABS ของ XMAX นะครับผม เราก็จะมีปัญหาที่กล่อง ABS พังหรือกล่อง ABS รวนอะไรเงี้ยครับ ปัญหาของมันมีเยอะครับแต่เราแก้ได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวคนดูอีกคนแล้วครับพี่มอสครับ
555ครับ
5 คนเดี๋ยวให้พวกพี่หนึ่งฝากแชร์หน่อยครับ เราใช้เป็นน้ำมันเบรกตัวนี้เนาะเป็น Membo .5 ครับผม
5.1
5.1 นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถ ช่วยลดอาการปั๊มพังได้ครับตัวนี้ไม่ได้ช่วยนะครับแค่ให้เราเปลี่ยนน้ำมันเบรกให้เราเปลี่ยนน้ำมันเบรกบ่อยๆแล้วก็ ตัวกล่อง ABS ตรงนี้ครับ ที่มันจะมีปัญหานะคุณมอสครับคุณมอสมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับกล่อง ABS กล่องนี้เบิกใหม่ 19,000 ครับผม 19,000 นะครับราคาไม่ถูกนะแต่ถ้าไม่มีมันก็ขับไม่ได้นะนอกจากเดิน stand alone เท่านั้นถึงจะทำได้ครับผมถึงจะใช้งานได้ซึ่งถ้ากล่องพังเนี่ยราคา 19,000 บอกเลยว่าเสียตังค์แน่นอน แล้วเรามีถ้ามีปัญหาตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวครับ การที่เราจะเช็คว่าน้ำมันเบรก มันใช้ได้ไหมมีความชื้นในน้ำมันเบรกไหมเราสามารถเช็คได้ครับผม ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแท่ง ที่จะคอยวัดน้ำมันเบรกว่าน้ำมันเบรกเสียหรือยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ มันก็กดที่ตรงนี้ นะครับผมแล้วเราก็เช็คไป นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงอย่างเงี้ยคือน้ำมันเบรกเสื่อมแล้วครับผม
ครับ
นี่คือน้ำมันเบรกเสื่อมนะครับ มันจะขึ้นสีแดงอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็คือไม่ได้ใช้อะไรนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้จุ่ม แต่พอเราจุ่มลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นฟ้องเลยว่า น้ำมันเบรกคุณเสื่อมสภาพแล้ว
คือมีความชื้นอยู่ในน้ำมันเยอะครับ
ใช่ครับพอน้ำมันเบรกมันเสื่อมสภาพปุ๊บเนี่ย มันก็จะส่งปัญหาต่อปั๊มตัวนี้ครับ มันจะให้ปั๊มตัวนี้เสีย ถึงบอกว่าเราควรเปลี่ยนน้ำมันเบรกทุก1ปีครับผมของเหลวทั้งคันเราควรจะเปลี่ยนทุก1ปี1ปีควรจะเปลี่ยนครับบางคนคิดว่า ปี2ปีแล้วยังไม่พังอันนั้นคือโชคดีครับใช่ครับถ้าโชคไม่ดีก็จะเป็นแบบคันนี้ครับก็คือไมล์นี้อยู่ไม่กี่หมื่นโลครับแต่ก็ปั๊ม ABS พังแล้วที่พังก็เพราะนี่เลยครับที่บอก น้ำมันเบรกเสื่อมสภาพนะครับ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้นานๆนานๆนานเข้านานเข้าจนความชื้นมันเข้าไปอยู่ข้างในปั๊มทำให้ปั๊มเนี่ยมีปัญหาครับ แล้วก็พังใช่ครับ ถ้าเป็น
อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุครับ
ใช่ครับ เป็นหนึ่งสาเหตุที่สามารถทำให้ปั๊ม ABS พังได้
แล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยถ้าน้ำมันเบรกเสื่อมเนี่ยมีโอกาสเบรกเฟดเบรกหาย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลย แล้วก็ XMAX เนี่ยยังดี 19,000 ครับ ถ้าเป็น TMAX เป็น C650 เป็นปั๊มตัวใหญ่ หลายหมื่นครับผม น่าจะมี 4-5 หมื่นได้ครับ ฉะนั้นครับ เปลี่ยนแค่น้ำมันเบรกครับ ชุดเราไม่เท่าไหร่ครับ ทั้งระบบ1,000 กว่าบาทครับ ผมบอกเลยว่ามัน save ตรงนี้ ไปได้เยอะมากครับ มันจะได้ไม่ต้องมาพังนะครับผม ไม่ต้องมามีปัญหา น้ำมันเบรกใช้ตัวไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Brembo หรือ มันใช้ได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นใช่ขอเป็นเกรดสูงเป็น Liqui Moly ก็ได้ เป็น Brembo ก็ได้อย่างที่บอกครับผมควรจะเปลี่ยน ทุก1ปีนะครับ ทุก1ปีควรจะเปลี่ยนเพราะไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียตังค์หลายหมื่นเพื่อจะมาเปลี่ยนปั๊ม ABS นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าสนใจจะเปลี่ยนหรือไงก็ทักเข้ามาได้ครับ เรามีน้ำมันเบรกพร้อมเปลี่ยนพร้อม service ได้ตลอดครับผม แล้วก็ฝากอีกปัญหาหนึ่งครับ น้ำเข้าเครื่องครับ นี่ครับ เมื่อวานเจ้าของเพิ่งบอกว่าโอ้ยรถผมน้ำไม่เข้าหรอก เป็นไงครับ สภาพนี้นะครับ น้ำเข้าเครื่องนะครับผม ฝากถึงเจ้าของรถด้วยนะครับว่า เจ็บหนักแน่นอน เดี๋ยวยกเปลี่ยนเครื่องทั้งตัวเลย ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆมาบอกเลยครับคลิปหน้าครับผม